ค่อยมีแต่ความรู้สึกดีๆก็มีให้เสมอนะคะ
มีให้พี่สลายเหรอคะ
โอ้ยมีหายไอเสือไล่หันละเดี๋ยวเราก็โจกเงินใหม่เฮาได้เอื้อย
โอ้อีหลีตี
จ้าเราพกมาหลายอยู่พนา
กระสันเอือสิจีบเราเด้อ
เราบ่ได้มากับเมียเรามากับพี่สาว
พี่เป็นพี่เป็นผัวเมียแล้วเป็นพี่สาวพี่น้องกันคะ ผัวเมียโดยตรงค่ะมึง
ไอ้เนี่ยเราบ่ได้ว่า
เอยอยากที่จีบเล่าแบบจีบแบบเป็นผู้หญิงตาหักตาหัก
เจ้าเฮ็ดได้อยุติ
เพชรได้พี่วิธีจีบผู้ชายต้องจีบแบบพี่
แบบไหนคะ
พี่คะ สีกันบ่ค่ะ
โอ้ย ไปตาได้ค่ะโคตร
เป็นตาไหนอยู่เอ้ยแต่ว่าหอดผู้บ่าวเสือไล่เอ้ยบ่มักดอกมดแดง
ได้ค้อนพนะ เอาไปหยังจะคือบ่มาเสือลาย
เอ้ยมักเสือดำ
อ๋อมันเป็นจังไดคือมาเสียดำบ่ข่อยฟังมึงดู
เอา เขาว่าจังสี่ตัวเขาบอกว่าผู้ชายที่ใส่เสื้อขาวเขาบอกว่ายาวเป็นที่สุด
โอ้
ไอและหลุดคือเสื้อเขียวเหี่ยวหนักหนา
แน่
เล็กและสั้นคือชายที่ใส่แว่นตาใหญ่เท่าขาคือเสื้อดำหำเท่าควายค่ะ
มีบ่เนาะเสียดำอยู่เลย
หลายกระดอดมันเสือดำ
เสียใจค่ะคันยังว่าได้แก้
จ้าเออ
เจ้าว่าข่อยว่ามันข่อยมักสีเตี้ย
จ้า
เว้าเรื่องสีแล้วข่อยสิเว้าสู่ฟัง
ค่ะ
สีแบบนี้ก็ยังว่า สีทหารละสีเจ็บสีปวดละสีตำรวจละสีแสบสีนัวอันสีก็ปวดละสีตามหน้าที่ก็ยังว่า
เออ โอ้ย อันนี้ซอยเต้
ก็ยังว่า
อันนี้ซอยเต้ผู้ใดนี่
แต่เจ้าละ
เอาเอ่ยบ่มีผัว
เจ้าบ่มีติ
เอ่ยมักผู้ชายในเครื่องแบบ
แบบไหน
ห่มเหลือง
ลบพี่บ่ ข่อยว่าแล้วเจ้าก็มักแบบนั้นเนาะมันสิบาปตัว
เออกระสั่นก็เจ้าอยากขอเพลงอยู่เอ่ยกับผัวก็ถือผัวถิ่มมาหมดแดง
เจ้าก็ถือหัวทีม
จ้า
ข่อยก็ว่าแม่นบ่มีผู้เอาเนาะเฮ้อ
เอาแต่พี่ผู้เอาหย่อนอยู่ดอกผู้งามปะนี่งามกว่าอีบูมอีก
ติ โอ้ยข่อยว่าเจ้าอกหักนะข่อยมีก่อนสำหรับเจ้าพ่อ
ว่าจังไหน
คือว่าจังสี่เลยแก
ค่ะ
อกไก่ต้องมีคนหมัก
เออ
อกหักต้องมีคนใหม่นะคะ
บ่มีย้อนดอกภาษาคนใหม่
เอาเป็นอย่างคือสิบ่มีอยู่พี่หลายบักคักผู้เบาหั่น
สีซะเอาละภาษาผัวนั่นนะ
บ่ต้องไปสนใจบ่เอากระซางมันเถอะ
เรื่องสีแสบสีนัวไปได้เดี๋ยวนี้
สิเจ้าอยากสีแซ่บสีนวดสิโอ้ค่ะเอาจังสี่กับผลงานเพลงนี้ค่ะมอบให้สำหรับเอกแก็บสี่และกับพี่น้องทุกท่านพร้อมค่ะไสวาสีบ่ทิมกันค่ะ
ค่ะ
ผู้ใดห้องได้ห้องซอย Moddaeng เนี่ยเด้อจ้าเด้อ
ขอเวอร์ชันเดอะไวท์เดอะ Moddaeng
เด้อเว้ยโอ้ยข่อยเฮ็ดบ่ได้ดอกเอ้ย จับจองที่นั่งได้นะคะ ฮักกันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ทางมีแต่ขี่ไงแล้วจึงได้คือมาเป็นลายตา สิบสิห่างมาเรือสาวสิห่างสิจับมือกันอย่างว่าสันว่าหัวใจสุขไว้น้องว่าหัวซาว่าสิว่าเฮาไปกันบ่ได้ ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน ใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจใส่ว่าสิมีแค่ ขอบคุณนะคะห้องซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ น้ำตาพังลงยาวยาวย้อนผู้สาวเปลี่ยนใจให้จนแสบ่คิดบอกว่าฮักสิห่างสิเพจะเละเตดอกนี้ไรกลิ่นหอมเฮ็ดจังได้หัวใจบ่พร้อมหรือต้องยอมรับความเป็นจริงอีหลี ให้สาดาให้ตายเมื่อนี้ให้คนที่ลืมสัญญา เอาดังๆใส่ว่าสิบ่ทิ้งกัน ใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจใส่ว่าสิมีแค่ ขอบคุณดอกไม้สวยๆจากพี่ชายสุดหล่อด้วยนะคะ ทวงสัญญา ของข้าจนจอย ไปไม่จอยบ่หวนคืนมา เอาพร้อมกันดังๆแล้ว ใส่ว่าสิบอก ใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกัน ใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจใส่ว่าสิมีแค่ ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกัน ใส่ว่าสิบ่ทิม กัน ขอบคุณค่ะใส่ว่าสิบ่ทิมกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคำขึ้นนี้เขาสัญญากันแล้วนะคะ ว่าเขาสิบ่ทิมกันไปใส่นะคะ
ค่ะ
จนกว่าจะเลิกคอนเสิร์ตโอเคไหมคะ
โอเค
โอเค พี่น้องที่อยู่ด้านข้างนะคะข้างหน้าว่างเลยแล้วพี่น้องเด้อ
ตอนนี้นะคะทั้งหน้าเปิดให้เขาเบิ้งฟรีแล้วเพิ่นกำลังแกะหัวให้อยู่
จ้า
นะคะเสกเขาเมืองแบบเต็มๆนะคะโอ้ยสะอ่อนผู้ใดเมืองฟรีได้นอน
เนาะ เอาแท็กซี่
เสียเงินหวดนายถือเลขถือหวยเบิร์ดเด้อค่ะซาถูกผู้ใดเสียเงินเขามาเด้อ
น่ ให้ถึงรางวัลที่สองนะพี่น้องเด้อ
เอาแล้ววันที่หนึ่งดิบันนี้
กะคอยเอาละเนาะ
เอาปลาสื่อปลาเจ้าของสื่อเลขมดแดง
จ้า
มังอันเพลงอันบอกอันไอ้กล้องกับห้องไปแล้ววันนี้เอ้ยก็อยากฟังเพลงครูได้บัดนี้
อยากฟังเพลงครู
จ้า
เพลงผู้ใดล่ะบ้านที่นี่
อันเพลงที่เขาห้องว่าไอ้สีขาวแต่เจ้าสีไอ้แหม
บอแมน ไอ้ายมีเขาแต่เจ้ามีไอ้าย
ไอ้มีการเจ้ามีไอ้แต่เราเอ้ยบ่ฮู้
จะแม่นมักเนาะคำว่าสีนี่เนาะ
เอาเกิดมากกับยอดสีละค่ะ
เฮ้ยก็ยังว่าพี่น้องเอ้ยก็มีแห้งบ่ป่านี่ไผกันยังว่านี่เอ้ยหนูนี่ละเอ้ยหนูนี่ละเอาดาอีหลี
เมียนอีดี มา เอาบ่ได้เอาดา
<laughs> เอายังสั่น
เอาไม่เอาผู้ใส่เป็นสัน
คุณผู้บ่าวเสียขาวแล้วยังเซลอีกเห็นบ่
รักนะ
คนไหนอ่ะ
เธอฉันอยากสิบอกเธอว่าสิ
ฟังไหนอ่ะ
สีฉันคือหมูคือหมาได้บอ
โหดแท้มาแล้วผู้บ่าวซ้ำหน่อยเห็นบ่
ดอกไม้นะคะว่าเอาดอกภาษาดอกไม้ค่ะ
ขอบคุณค่ะเป็นอย่างจะก็ไม่ได้อยากได้ดอกไม้
ถ้าเอาดอกไม้จันทร์พุ่น
อาจารย์เดี๋ยวขออีส่งใหม่เด้อพวงหลีดเด้อ
บ่เอา
เอา
มดแดงเอาตัวสันอีหลามันเพียงอย่างกับบามั่งหันนี่
ไอ้มีเขาแต่เจ้ามีไอ้คือว่าจังสี่ดอกไก่แกมันมีปัญหาหรอล่ะ
ปัญหาเรื่องอย่าง
เรามาสองคนเรามีแต่ผู้หญิงด้วยกัน
ก็จังว่า
ข่อยสิไปหาผู้ใดมาห้องคู่ละเอ้ย
เดี๋ยวเอ่ยไปหามาให้แป๊บหนึ่ง
เอาจังซี่เจ้าไปหามาให้ได้เด้อเอาแบบรอๆหุ่น perfect เอาแบบใหม่ใหญ่ๆจ้าเอาแบบใหญ่ๆให้ถือใจเอ้ยข่อยนางญี่ปุ่นเห็นบ่
อีหลีนะ จัดให้เพื่อนสาวบูม
โอเค ข่อยสิแลนใหม่มาให้เจ้าเด้อเอ้ยเด้อเจ้ากระจัดการเด้อเฮานัดกันห้องเก่าเด้อโอเค
เอาเยอะ เอา ห้องใดนี่ ห้องน้ำพกโสดดี
จ้าห้องน้ำแถวนี้ละ
เอาแล้วสันห้องเลยสิไปหาเราลองซ้ายมาให้
โอเคหนูสิห้องทาเจ้าไปหาแบบรอๆมาเด้อค่ะไม่ได้รอๆบ่ต้องมาเด้อเจ้าเด้อเอาจังสี่เฮามาห้องถาผู้เบารอกันแล้วกันนะคะเฮามาถาเบิ่งว่าผู้ใดสิมาห้องครูมดแดง ต้องรอแน่ๆเลย ผู้ใดห้องใดห้องซอยหนูนะเด้อจ้า เอ้ยแก็บสี่เอ้ยให้ได้ใหญ่ๆยาวๆเด้อ ให้ได้นิสัยดีๆเด้อ ผู้บ่าวตัวนั้นมารอแท้ ใงกอดเขาซึมเศร้าเอาจังใด ดี ที่น้องมาเมื่อนี้มีเรื่องปรึกษา น้องบ่เป็น ตา อยู่อยากสิพูว่าน้องมีค่า กับอายต่อไปบ่นา ตอบน้องมา ถ้ารู้ตน
อายยังหาคำตอบหัวใจคือกัน
รอแน่ๆเลย บ่อยากฟังเลย
เรื่องความฮักนั้น มันก็อยู่เหนือเหตุผล
รอบอพี่น้องรอบอมาไป
อายมีเขาแต่เจ้ามีอาย
มาเรา ต้องหล่อแน่ๆเลย
สร้างหัวใจเป็นตาลูตน บ่อยากให้ไผต้องทนคนใจ
อยากอายเบิ่งเด้ ค่อยๆหันไปก่อนี
แลกเด ยว ถ้าอายเลือกเขาบ่มี
อ๋อ
เจ้าคงถือสมน้ำ
อีเก่าหันละ
เลยกับเพชรได้อยู่ภาษา
ถ้าอายทิมเขา มาน้องสิกลายเป็นคนเล
นักร้องผู้ชายเพชรได้อยู่
วปล่อยน้องเจ็บปวดก่อนสิพากันลงเหวเคลือบแคลงในตำแหน่งเลว
บ่เสือ
น้องขอจบเสียที
นั่ง
โอ้ยแล้วนึกว่าสิรอ
กอดเอาซึมเศร้า
นึกว่าไม่สิไง
เอาจังใดใจ พิมพ์ไผกับบ่ได้อุกใจ อีหลี
สิพายเรือข้ามทะเลน้ำตา พี่ก็เป็นแบบนี้ใจผู้หญิงนำกันหัวดีพอเสียทีกับคำว่า โอ้ยข่อยละเสียใจเด้
เอามันหาบ่ได้เนาะ
ข่อยว่าเสียหาไม่ให้เอ้ยข่อยแน่จังหน่อยเอ้ยข่อยแล้วนางขายอยู่
สถานการณ์เฉพาะหน้า ขอบคุณค่ะผัวค่ะ
เขาพูดไม่ใบเดียวค่ะ
จังสี่ล่ะ ถ้าอายเลือกเขา เจ้าคงถือสมน้ำหน้า
ถ้าอายทิมเขา มา น้องสิกลายเป็นคนเลวปล่อยน้องเจ็บปวดก่อนสิพากันลงเหวเคลือบแคลงในตำแหน่งเลว น้องขอจบเสียที
นั่งกอดเอาซึมเศร้าเอาจังใดใจ ทิมไผกับบ่ได้อุกใจ อีหลี
สิพายเรือข้ามทะเลน้ำตา พี่ก็เป็นแบบนี้ใจผู้หญิงนำกันหูดีพอเสียทีกับคำว่า ใจผู้หญิงนำกันหู ดีพอเสียทีกับคำว่า เลว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เอา
สวยๆแล้วลองไส้นะคะขอบคุณนักร้อง
ไปเราตีนักร้องไส้ไปเราตี
ไปแล้วก็เจ้ามีงานต่อ
มาขึ้นมาไว้แต่อย่าจับสีไหม
เอานี่ล่ะ
คอยว่าสิขอเบอร์ของไงเอื่อยคอยอยู่คนนี้มา
เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังดอกอันเอื้อยบูมถึงบ่ได้ไปเฮาก็สีกันเองนะเอื้อยเนาะ